สวัสดีจ้า สวีเดน ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เครื่องลงเรียบร้อยแล้ว รอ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  ฮัลโหล อ่า ตอนนี้นะคะ พี่สาวกำลังมารับที่สนามบินนะจ๊ะ รอรับกระเป๋า นี่ พี่หลิงนะคะ เป็นคนที่ดูแล take care ในทริปนี้นะคะ ซึ่งเดินทางมาก่อนที่จะทำการแสดงในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ของสวีเดน นี่เลยค่ะ มารอรับแล้วก็ไปนอนที่บ้านพี่สาวนะคะ ซึ่งพี่หลิงก็เป็นเพื่อนของป้าแจ๋ว อ่า เป็นคนเลิงนกทา มามีครอบครัวอยู่ที่นี่ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่นะคะ พี่เขาก็รอต้อนรับเป็นอย่างดีเลย อ่า เดินค่ะ เราก็สบายตัวไปเลย มีคนลากกระเป๋าแบกกระเป๋าให้นะครับผม อืม นี่สบายดากไปเลยครับ รอพี่หลิงมารับค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ถึงบ้านแล้วในระหว่างที่ตอนพี่หลิงมารับเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตจะหมดนะคะ เราก็เลยเก็บแบตไว้ถ่ายตอนที่ถึงบ้านพี่หลิงนะ นี่เลย บรรยากาศคือดีมากบอกเลยค่ะทุกคน นี่คือสวีเดน บรรยากาศบ้านพี่สาวนะคะ อันนี้คือถ่ายรอบๆนิดนึงให้ดูนะคะ พี่หลิงบอกว่าถ่ายได้ อ่า ถ่ายได้ตามสบายเลย โอ้โห แบบชอบมาก น่ารักมาก บรรยากาศคือดี และแกเป็นคนที่แบบชอบตกแต่งบ้าน และก็เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องเช็ด ต้องกวาด ต้องถู เป็นคนที่มีระเบียบมาก นี่เลยค่ะอ่างที่เราจะลงกันคืนนี้นะครับ นี่เลย และวันนี้เราก็มีแม่ครัวทำกับข้าวรอเรานะคะ ขอบคุณพี่สมรด้วยนะคะ ที่มาร่วมดูแลทำกับข้าวกับน้ำให้เรากินกันนะคะ นี่เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอทานข้าว มีขนมจีนน้ำยา มีส้มตำ มีไก่ทอด มีปลาหมึกทอด นี่ แล้วก็มีผัดกระเพรา คือแบบซันบอกชอบมากเลย บ้านพี่หลิงคืออบอุ่นอะไม่ใหญ่มากแต่น่ารักอบอุ่นค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคนไทยนะครับ คนลาวนะครับ ตอนนี้วินเนอร์อยู่ที่เมืองเซรันนะครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ วันนี้เป็นวันอ่าสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ที่เราจะอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ มาดามไก่หรือแม่ไก่ของพวกเรานะครับ ก็พาเรามาเที่ยวนะครับ ก็คือศูนย์รวมของกังหันลมนะครับ
กังหันลม
เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่กังหันลมเยอะมากๆนะครับ ทุกคนครับคุณเตอร์กระจามแล้ว วันนี้กลางแดดนะครับทุกคนพาชมบรรยากาศจ้า สวัสดีครูเตอร์ครูเตอร์เป็นอะไร
เจ้า สวัสดีครับทุกคน
ใหญ่มากคูเตอร์
กังหันลม กังหันลมหลายแห่งพี่ดอก อันใหญ่มาก
ใช่ แล้ววันนี้เราก็เดินทางมากับเจ้า Land Rover ของคุณโทนี่นะฮะ
เออเออ
อุ้ยพี่น้องเมืองเด้อพี่น้องเด้อเมืองรถครับ บรรยากาศคือดีมากๆนะครับ ต้นใหญ่มากดูมือเทียบกับมือ ใหญ่มากนะครับก็คือผลิตพลังงานจากลมนะครับทุกคนพลังงานไฟฟ้าจาก ลมนะครับ บรรยากาศในรอบๆนะครับ
ไป
และเราก็จะ
เราจะไปดูน้ำนะฮะต่อไป
เดินทางกันต่อนะครับโดยมีเจ้า Land Rover นะครับคันนี้นะครับ
เออ
ดุยดุยนะดุยดุยก็คือ bye bye นะครับ
ดูดูนะ
ของที่
ให้แน่หนึ่งโมงหนึ่ง
เนเธอร์แลนด์นะครับก็คือเป็นภาษาดัตช์
เฮ้ยภาษาไปไหนวะใช่ไหม
โอเค
ยังไงก็ ห้อยขาแล้วก็ไม่ก็ยืนอย่างเงี้ย
สวยมากครับ
ได้ป่ะ
ได้ สวยมากพีเตอร์นี่ หล่อมาก
กั้นน้ำทะเล
ตอนนี้ก็มาชมนะครับ
ก็ผันน้ำนี่ดูสภาพ
อันนี้มันแตกมาก
ฮอลแลนด์ในแต่ก่อนนะครับ
สภาพ นี่สิ หนึ่งเก้าห้าสาม
แต่ก่อนน้ำก็จะท่วม
น้ำกระท่วมเนเธอร์แลนด์หมดเลยตามรูปนี่
อ
บ้านืเพิ่นก็เริ่มก่อสร้างหนึ่งเก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
ม
เป็นเขื่อนประตูน้ำ นี่ย้ำเรือเข่ากสิผันน้ำทะเลระดับน้ำล่างน้ำหนึ่งคือ ต่อให้มายังไงก็คือจะไม่ท่วมแล้ว
อืม อืม
การเขาย้ำที่เขามาเบิ้งเราเรือมาจะเบิ้งคืออย่างนี้น้ำอยู่สองฝั่งนี้ก็จะระดับไม่เท่ากัน
ครับ
อ่า
พอเขาจะให้เรือทางนี้มาเขาจะลดน้ำลงเรือก็จะลอดลงมาลอดไม่ไม่นั่นสะพานสะพานนี้ไม่ใช่สะพานเปิด
ก็เจ้าจริงเนาะ
มีกษัตริย์ ตอนกษัตริย์มาเปิด อ่ะขึ้นไปเบิ้ง
อืม
ขึ้นมาถึงชั้นห้า
ใช่
ตอนนี้เราเดิน
ไปไหน
ขึ้นมานะครับด้านบน หอชมนะครับ
ไปได้ไง
อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยจังสวยมากๆเลยนะครับ ลมเย็นดีด้วยนะครับ
เอาลองไหมที่กุหลาบมาเด้อ อุ๊ยกระเป๋าสีชมพูหวานแหววมากค่ะ อ่ะอ่ะลองลูกลองลอง
ไป
ฮึฮึหยุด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  โอ้ยกระเป๋าแม่คือสีหวานแหววแต่ครับผม พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เกียว พี่น้องเบิ่งฝนตก จอบเจ๊จอบ อยากตา ฝนตกนะคะฝนตก พี่น้องเบิ่งฝน